بسم الله الرحمن الرحيم.
ความดีอย่างหนึ่งที่เป็นความดีเล็กๆน้อยๆแต่เป็นความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ผู้ชายคนหนึ่งนั้นนอนกลิ้งอยู่ในสวรรค์นะครับพลิกตัวไปมาอยู่ในสวนสวรรค์อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับเป็นความดีอะไรหะดีษบทนี้พี่น้องครับรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลกัดรออัยตุรจุลันยะตะกัลลบุฟิลญันนะฮ์ฟีชะญะเราะตินกอตอะฮามินซะฮรินตอรีกกานัตตุซินนาสบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฉันได้เห็นชายคนหนึ่งที่พลิกตัวอยู่ในสวนสวรรค์ อันเนื่องมาจากเพราะว่าเขาเหล่านั้นได้โค่นต้นไม้ต้นหนึ่งที่สร้างอันตรายให้กับผู้คนบนท้องถนนอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับนั่นหมายถึงว่านบีเห็นคนคนหนึ่งนะครับที่เขานอนเอกเนกพลิกตัวไปมาในสวนสวรรค์อย่างสุขสบายอันเนื่องมาจากอะไรครับความดีที่เขาทำคือการที่เขาเหล่านั้นได้เอาสิ่งอันตราย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ นะครับ แก้วเศษน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้องที่สร้างอันตรายให้กับพี่น้องมุสลิมของเราหรือคนอื่นๆในการใช้ถนนสัญจรไปมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับก็เป็นหนึ่งในความดีที่จะทำให้เขาเหล่านั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนดังที่ท่านนบีได้กล่าวถึงความประเสริฐของบุคคลหนึ่งที่โค่นต้นไม้นำอะไรก็แล้วแต่ออกจากถนนหนทางวันนี้พี่น้องครับ เราเดินไปบนบนท้องถนนเห็นเศษแก้วตะปูหนามไม้ก้อนหินนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรามองเห็นแล้วนะครับแน่นอนมันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ใช้ถนนเนี่ยแล้วเราก็ไปเก็บมันออกไปกระจัดมันออกเนี่ยเพื่อต้องการที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้สัญจรไปอย่างสะดวกเท่ากับว่าสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับสวนสวรรค์ก็จะเป็นหนึ่งในความดีที่เรา ฉะนั้นจากความดีตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่จะทำให้เราเหล่านั้นได้เข้าสวนสวรรค์เช่นเช่นผู้ชายคนนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้